เดี๋ยวนะเรามีพรีเซนเตอร์เป็นลิทลือชากับจอห์นวิกเหรอวะ จาน
ใช่ครับ
ลงไหนดีวะ
<sighs>
มัน
เนี่ย
ไปพี่อะไปไปได้เหรอ เฮ้ยนี่บ้านเกิดเราเหมือนกันตรงนี้ น่าสนใจ นี่ก็บ้านเกิดเรา เกมนี้เราจะแชมป์บ้างไหมวะ
ถ้าเราไม่บวกมั่วซั่วนะแม่งเจอจอดเจอจอด
กูโดดตามมึงนะ
อือฮึ
กดติดตามไปแล้ว
จานสอดส่องดูข้างล่างอ่ะ
เออ ยังไม่เห็นนะ เอาไม่เข้าเมืองเหรอ
เดี๋ยวรถ
มีสองตัววะ สามตัว
ไม่ไม่สู้ก็ออกมาฟาร์มข้างนอกก็ได้
นี่ไงกูลง ข้างนอกเนี่ย
กูได้ทั้ง เอ็ม สี่ ทั้ง เอ เค เลยเนี่ย
ใจเย็นไอ้ทิศ
ทิศไหนวะ
ทิศ ทิศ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  ได้ไหม
ได้ได้หาปืนเคาะมาให้กูก็ได้มาแลกกัน
หาไม่ได้เลย เนี่ยกูอยู่บุมบ้านโง่ๆเลยนะวงไปไหนเนี่ย โหยสัตว์ เฮียลงที่หนึ่งวงไปอีกที่หนึ่งบ้าปะวะ คิดดีแล้วเหรอ
คิดคิดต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 ิด นะ
ยัง กูลงไปข้างล่างแล้วอะตอนเนี้ย แต่กูกูกูพยายามจะห่างไกลพวกมัน
อ๋อจานกูเห็นแล้วอยู่นี่ ทั้งคู่เลย
เออ
ตึกเหลือง
เอาก่อนเลย
ที่ฟาร์มรีบออกมากูอยู่ข้างบน
อืม
คุมคุมให้มึงอยู่ เงียบนะไอ้สองตัวเนี้ยล่าสุดอะ
อืม เดี๋ยวนะกูเจอแต่ ยู เอ็ม พี หมายความว่าอย่างไรวะ ทำไมจะให้ตานี้กูผูกพันกับ ยู เอ็ม พี หรือไงวะเดี๋ยวไอ้นี่ก็ได้มึงอะขับรถมาหากูก็ได้ เพราะเดี๋ยวยังไงเพราะเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องไปทิศทางนั้นอยู่แล้ว
ไอ้ ไอ้กู เหมือนเหมือนอยู่ใต้สะพานกูอะ
โอ้ยเฮียวิกเตอร์
ใต้สะพานกูเลยวะ
เฮ้ยกูกูกู
ออกมา
กูเลยจ้า
ออกมาถอยออกมาแล้วเดี๋ยวกูไปรับ
ประเด็นคืออยู่ไหนก่อน เนี่ยอยู่กับกูเลยเนี่ย ตอนเนี้ย
ถอยออกมาเดี๋ยวกูไปรับ
มึงมาก่อนสิ มีตัวเดียว
ตัวเดียวเฮียกูเห็นวิ่งสองตัวเลย
กูจะไปยังไงก่อนวะไอสัตว์ กูวิ่งก็ได้ สัตว์เอ้ย เฮียคนหนึ่งบอกจะสู้ อีกคนหนึ่งบอกอย่าพึ่ง กูว่าอยากจะสู้ อยู่แถวนี้แหละไอ้เฮียมันไม่มีรถไป
มีมันมีมอไซค์อยู่ข้างบน
ตัวเดียวเนี่ยนะที่อยู่กับกูอ่ะ
รู้มึงตัดรถก่อน เอา
ไป
มีมอไซค์อยู่ข้างบนด้วยคันหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยรถตามหลังรถตามหลัง
หมอบหมอบหมอบ
เฮ้ย
เชี่ย
ไอ้สัตว์
จานยิงมัน
สัตว์ โอ้ยเฮ้ยนิดเดียว
เฮียโดนรถชน พร้อมยากดเดี๋ยวรับ
กูก็กดแล้ว
ครับ เอ้าทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
เออ อ้าว
หาแมท อ้าว อ้าว
อ้าว
อ้าว
อ้าว มันขึ้นลูกศรมันไอ้นี่เว้ยมันขึ้นลูกศรเหลืองแต่มันยังมีให้กดคำว่าพร้อมอ่ะ ไม่ไหวแล้วหรอมาเตโก้เนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
นี่เลยลงบ้านเราดีกว่า Terminal ยี่สิบเอ็ด
อืมลง market อ๋อ
ก็ลงได้แต่ถ้าไป Terminal ได้ก็ดี
โทเมโตที่เป็นมะเขือเทศ
อันนั้นมัน tomato ตืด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  ตืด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  ตืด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 
ตื่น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 
ตื่นเถอะชาวไทยพี่น้องชาวไทยครับ
ถึงปะเนี่ยจาน
น่าจะถึงตลาดปะ โอ้โหแม่งกลางร่มข้างกูเลยนี่หว่า
ไงยังไงกูเลี้ยวแล้ว สองตี้
กูจะไหลไปให้เอ Terminal ให้ได้อะ
มานี่มานี่มานี่ กูเข้านี่แล้ว
กูจะไหล
น่ะรับตามสบาย เดี๋ยวกูตามไป
ไม่รู้ว่ากูจะวิ่งก่อนไอ้สัส วิ่งไรเหี้ยกูจะวิ่งเข้า Terminal ให้ได้ก่อน
ระเบิด บี แซด คืออะไรวะ หลอกอะเหรอ
เออ แม่งกูจะหนียังไงก่อนว่าแม่งมา
กูบอกมึงแล้ว
เออ เฮ้ยหนีได้อยู่หนีได้อยู่ หนีได้อยู่กูกูหนีอะไรสัตว์ ระเบิดเชี่ยอะไรวะเนี่ย ใครเล่นอะไรวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย
ตีนใคร
เอ้า เอ้าทำไมมาอยู่นี่อ่ะ
กูก็ว่าอยู่ตีนใครชิบหาย อ้าวอ้าวจาน
เอ้า ไอ้เหี้ยมาตอนไหนวะ เฮ้ยมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู จานมึงต้องมาช่วยกูแล้วแหละ
ไป
กะไหวโอ้โหอยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้านนี้นะ อยู่ชั้นสองตอนเนี้ย ตอนนี้มึงเสียเปรียบมากถ้ามันวิ่งมาหามึง วิ่งไปไหนละ มาสามโก ไอ้เหี้ยมันมาสามโก อ้า อ้า
เหี้ย อะไรหลังอีก
อ้าว แตก
เพิ่งได้ยินกูเพิ่งได้ยินเสียงหลังกูเนี่ย เนี่ยแหละแยกกันเกินช่วยกันไม่ทัน
ผมบอกว่ากูจะวิ่งไป terminal ให้ได้
ดื้อไง ดื้อชิบหาย
มันไปได้
ได้ไหมล่ะน่ะ
ก็ได้ไงแต่กูก็
เออได้ตีนไง
แต่กูก็ไม่รู้ไงมีพวกแม่งอยู่ โอ้โห ลายเครื่องบินนี่มันอะไรกัน ไอ้นี่ปะล่ะสตูดิโอ
สตูดิโอ
สวัสดีครับอยู่ที่ Workpoint Studio
โออะไรวะ
โอกาสที่เราจะได้รักกัน
ใช่ใช่โอก้อยเหรอ
โออนุชิตก้อยรัชวิน
อ๋อ
ดีนะกูแก้ถูก
ที่วิ่งแปดคนละแปดปะ
เอ่อเก้าคนละเก้า
เก้าไหนวะที่ที่ที่เก้าไปให้
เก้าเก้าเก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหก
หรือว่าเก้าสุภัตตา
เก้าห้าสี่สิบห้า
หรือว่าเก้าสุภัตตาเถอะ
อ้าวนึกนึกว่าอะไรวะ เก้าจิรายุ อ๋อ
อ๋อ นึกว่าเก้าการเกต
อันนั้นเป็นเกตการเก้า
ถามฟาร์ม
ฮ่า สับโบบะชิบหายเลยคุณมีความสงสัยว่าว่าไอ area ที่มันเรืองแสงนั่นมันคืออะไร
มันคือแอร์ที่เปิดยี่สิบเจ็ดองศา มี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 
ก็มีนะสิ กูรู้อยู่แล้วจะไปสตูไหนสตูหนึ่งสตูสองหรือสตูเนื้อสตูไก่
โอ้ยศัตรูเพียบเลยกูออกแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวไอสัตว์มึงก็ปล่อยกูเข้าสตูดิโออีกแล้ว ไม่นะ
กูอยู่เนี่ยแหละยังไม่ไป ช่วยด้วย
อ้าว ช่วยอะไรล่ะมึง อ้าว โอ้โห อ้ากูโดนแล้ว
เฮ้ยมหัศจรรย์มายืนบนลาวาไม่เป็นไร Comeback Arena กำลังจะเริ่มขึ้นในเจ็ด นาทีสามสิบห้าเอ้ากลับกลับมาได้เหรอวะ
อ้าวแล้วพวกมันไปไหนวะ
มันอยู่ตรงกูตายอะ
ตั้งสองตัว
อะไรวะน่ะอะไรที่พื้น คืออะไร คือแพ็คอะไร
อะไรอะ
ไปทำอะไรวะ
ไม่รู้ แต่กูไม่กูไม่เก็บ
อ้าว คืออะไรอ่านให้ฟังไง
Tactical Pack
ใช่ไง อ๋อกูรู้แล้วใส่ไอ้นี่ได้ใส่หมวกได้จาน
ใส่หมวกอะไรวะ
เอาหมวกกับเกราะสำรองใส่ไปได้
อ๋อ
เวลามึงแบบหมวกจะแตกอะไรเงี้ยเปลี่ยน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 ปืนกลับเถอะ ทิ้งทิ้งทิ้ง tactical เนี่ย ไปเอา คิว บี แซด มึงนู้น
ปืนกูอยู่ไหนก่อนเถอะ
อยู่กองไอ้นั่นไง
นี่เป็น คิว บี ยู เอ้ย
อ้าวปืนหาย
อ๋ออยู่ อ๋อ มันอยู่ในถุงแน่เลย นี่กูตัวคนเดียวเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ
ไม่รู้ว่ากูขึ้นว่าอะไร Comeback Arena ไปเริ่มในห้านาทีอะไรนี่แหละ
อ๋อ ให้กู ให้กูอยู่ถึงจุดจุดนั้นไหมล่ะ
วงอยู่ไหนอะ ไปวงก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไป
โห กูไล่เก็บยาแหละ
เฮ้ยคนเขาไม่ได้เก็บยาไล่เก็บคนกัน
เออ ให้ฉันรอแล้วได้อะไร ให้ฉันรอแล้วได้อะไร
เอาไม่เอา เอ็ม สี่ หรอ
ไม่เอาไม่เอา เฮียดีดเป็นม้าเลยถ้าไม่มีของแต่งอะ ช่างแม่ง ก็แค่จักรยาน
สีแดง
ว่าจักรยานขี่ไปโซ่หลุด ขี่ไปล้อหลุด จักรยานฮุก ใครซื้อมาวะ
เฮ้ยซื้อมาม่าว่ะ เอ้
เอ้ยโดนโดน
ยโดน เออเออจุกจุก
จุกว่ะ
กูเห็นเพื่อนมาอีกตัวนึงนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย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 เฮ้ยเหี้ยเหี้ยกูวิ่งแล้วสัส
กูเห็นเพื่อนมาอีกตัวนึงละ <laughs> กูบอกแล้วกูเห็นเพื่อนมาอีกตัวนึง
ฮู้ฮู้ ไม่โดนหรอกไอ้ควาย ไม่โดนหรอก กูจะรักษา